นี้ทอดหมูสามชั้นหมักนะคะ มาด้วยจ้า มากินนำกันจ้า อันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ นะคะ โอ้ ทอดหมูสามชั้น ตั้งไว้ ใส่ก่อน จ้า มากินหมูสามชั้นหมักน้ำปลา ทอดหมูสามชั้นไปกินได้ไหม ทำกับข้าวไปทานเองค่ะ มันถึงอร่อย บางครั้งเรามีเวลาเราก็ทำนะคะ ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ทำ แล้วแต่โอกาสจังหวะ ได้แล้วค่ะ หรี่ไฟให้มันน้อยลงหน่อย หมูสามชั้นหมัก ใส่กระเทียมพริกไทยนี่แหละจ้า ใส่กระเทียมพริกไทย รากผักชี <coughs> หลายๆ อย่างรวมกัน ซีอิ๊วขาว น้ำปู น้ำปลา เกลือ ใส่ไป มีอะไรที่ชอบก็ใส่ไป ไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะ จิรภาทำกับข้าวไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ตามใจฉันจ้ะ ไหนที่อร่อยก็ทำไป หมักไป รู้สึกจะไหม้แล้วนี่ เมื่อกี้เดินเข้าไปในบ้านมันก็เลยไหม้ แต่ก็ไม่ไหม้เท่าไหร่หรอก หรี่ไฟลงนิดนึง ทอดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เฮามักจั่งใดเฮาก็เอา แต่แซ่บเด้อนี่ ข้าวเหนียวเป็นไงมั่งเอ่ย ว้าว ข้าวเหนียวก็ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวก็สิเอาแล้วจ้ะ ใกล้ละ ใกล้แล้วค่ะ หรี่ไฟ <coughs> หรี่ไฟแล้วค่ะ ค่อยพลิกนะ ใกล้ละ เดี๋ยวก็สุกนี่ ผู้ใดอยากมุดจอมากินนำกันเด้อจ้า หมูแดดเดียวนะคะ โอ้ ไม่ใช่ ลืม หมูสามชั้นหมัก มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า สวัสดีจ้า